เชียงรายกันบ้างนะคะ ไปไหว้สาพระธาตุดอยตุงค่ะ ซึ่งทางจังหวัดเชียงราย คณะศรัทธาประชาชนนะคะ ก็ร่วมเดินจาริกแสวงบุญขึ้นดอยไหว้สาพระธาตุดอยตุงค่ะ พระพุทธิยานมุนีเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย ประธานฝ่ายสงฆ์นายพินิจแก้วจิตคงทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ประธานฝ่ายฆราวาสและนายพิสารจันศิลป์วัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายนำพุทธศาสนิกชนร่วมเดินจาริกแสวงบุญ เตียวขึ้นดอย ตวยหอยครูบาไหว้สาพระธาตุดอยตุง ในวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่ หรือเดือนหกเหนือ เริ่มจากวัดศาลาเชิงดอย ตำบลห้วยไคร้ อำเภอแม่สายค่ะ ก็เดินขึ้นไปยังวัดพระธาตุดอยตุงเป็นระยะเวลา เก้า กิโลเมตร พร้อมรับมอบเหรียญที่ระลึก สองพันสี่ ปี สืบมา หก เป่งล่องฟ้า ไหว้สาพระธาตุดอยตุงรุ่นที่หก ออกแบบโดยอาจารย์ทรงเดชทิพย์ทอง เป็นศิลปินชาวเชียงรายนะคะ ซึ่งด้านหนึ่งก็เป็นรูปพระธาตุดอยตุง อีกด้านหนึ่งเป็นรูปพระเศรษฐีนวโกติ ผู้ร่วมกิจกรรมที่มาก็จะต้องได้รับการคัดกรองตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับพระธาตุเจ้าดอยตุงมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าพระมหาชินธาตุเจ้าดอยตุงตามตำนานเล่าว่าเมื่อพุทธศักราช ห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระมหากัสสปะเถระได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระรากขวัญเบื้องซ้ายมามอบให้พระยาอชุตราชราชวงศ์สิงหนวัตรผู้ครองเมืองโยนกนาคพันธ์ประดิษฐานณดอยดินแดงหรือดอยตุงเป็นองค์พระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีกุลครับ รับวัคซีนครบโดสแล้วตรวจ เอ ที เค แล้ว